สวัสดีค่ะ สวัสดีคนรักบอนสีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เราอยู่กับวิธีการผ่าบอนสีนะคะอ่ะพรรณภาลงคลิปให้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็ทำบ่อยๆนะคะ ให้ชมหลายคลิปแล้วนะคะสำหรับวิธีการผ่าบอนสีเนาะง่ายๆเป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะเป็นการขยายพันธุ์ ขยายพันธุ์ยังไงนะคะ ให้ได้เงินอ่าโดยวิธีการผ่าบอนสีนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ คลิปนี้พรรณภาจะมาแบบรวดเร็วนะคะ เข้าใจง่าย อันดับแรกนะคะ เราต้องมีอะไรที่เราจะทำกะทำจำนวนได้นะคะ เราต้องมีหัวบอนสีก่อนนะคะ ย้ำว่าหนึ่งเราต้องมีหัวบอนสีก่อนอ่า ต่อมานะคะได้หัวบอนสีแล้วเนาะเราเห็นไหมคะ จะมีคราบดำๆเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องมีอุปกรณ์ในการล้างก็คือแปรงสีฟันนะคะ ที่แข็งๆหน่อยนะอ่าไอ้ที่นิ่มๆมันก็จะถูไม่ค่อยออกนะคะ เห็นไหมเราก็จะทำความสะอาดหัวบอนสีนะคะ อันนี้คือวิธีการ ง่ายๆเลยนะคะ ใครที่ดูคลิปนี้จบนะก็คือทำได้เลยนะคะ เนี่ยพรรณภาผ่าได้นะคะ ทุกคนก็ผ่าได้เหมือนกัน ที่เราเอาตัวที่เป็นดำๆออกนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ เขาทำให้เกิดการเน่านะคะ นี่แค่นี้เองนะคะ เสร็จแล้วอันนี้คือวิธีต่อมานะคะสำหรับการล้างนะ เราจะใช้เนี่ยค่ะ แปรงล้างค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ไม่ต้องกลัวนะว่าจะโดนตาโดนอะไร เพราะเราผ่าไปยังไงเขาก็จะมีขึ้นมาใหม่อยู่แล้วค่ะ นะคะใส่ใส่แก้วไว้นะคะ แล้วก็เขียนชื่อติดไว้นะ เพื่อกันพลาดนะคะ จะได้รู้เนาะว่าแก้วไหนเป็นอะไรบ้าง บางแก้วก็มีสองหัวสี่หัวสามหัวบ้างนะคะ หรือว่าจะมีหัวเดียวนะคะอ่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราล้างเรียบร้อยแล้วเราก็จะทำการผ่านะพรรณภาก็เคยผ่าให้ชมหลายรอบแล้วนะคะอ่ะพรรณภาใช้มีดตัวนี้นะ เวลาเราผ่านะคะอ่ะนี่ แบ่งเป็น อย่างนี้นะคะอ่ะ เนี่ยค่ะไส้กลางไม่เอาก็ได้นะคะ วิธีการผ่าก็ผ่าแบบนี้เลยอ่ะ พรรณภาทำให้ดูหลายรอบแล้วนะคะ หรือว่าเราจะเอาไส้กลางก็ได้นะ ลองดูก็ได้นะคะ บางทีอาจจะงอก ใส่ถุงมือได้นะคะ อ่ะเนี่ย นะคะ เดี๋ยวจะผ่าให้ดูเนาะหนึ่งหัวนะคะ เพราะว่าจำนวนพรรณภาผ่าวันนี้ค่อนข้างที่จะเยอะ ก็คือทำตามนะคะได้เลยนะสำหรับใครที่จะเสร็จแล้วเราก็มาหั่นเป็นเป็นชิ้นอย่างนี้นะคะอ่ะ หั่นแบบนี้เลยอ่ะ นี่คือการผ่านะคะ ผ่าแบบง่ายๆนะคะทำแบบนี้ ถ้าเราไม่เอาไส้กลางเราก็เอาออกได้นะคะ ชิ้นเล็กบ้างใหญ่บ้างนะคะ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ ชิ้นนี้เป็นอุทยานหลวงราชพฤกษ์นะคะ อุทยานหลวงราชพฤกษ์ อ่า เสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่คือขั้นตอนการหั่นของเราค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็คือการล้างนะ พรรณภาจะล้างผ่านน้ำนะคะ นะ อ่ะ ขอขยับกล้องนิดนึง ตะแกรงนะคะ ขนมจีน ตะกร้าขนมจีนนะ เราต้องมีนะคะ อ่ะ ล้างผ่านน้ำ ค่ะ น้ำแรงไปไหม จะทำให้สะอาดเร็วขึ้นนะคะ ล้างให้ยางออกนะคะ ที่เราล้างแบบนี้ล้างทำไมยาล้างให้ยางออกค่ะ เอาป้ายออกก่อน เราจะล้างจนกว่าน้ำจะใสนะคะ อันนี้หนึ่งรอบไปแล้ว หนึ่งรอบไปแล้วน้ำก็เริ่มใสขึ้นมาแบบนี้นะคะ แต่ว่าเราจะล้างสักสามรอบ สองรอบไปแล้วนะคะ ใส่แล้วนะคะ เห็นไหม ใส่แล้ว แต่ว่าเราต้องอีกรอบนึงค่ะ สามรอบนะคะ น้ำใสกิ๊กแล้วนะคะ ขั้นตอนถัดมานะอ่ะได้แล้วนะคะ ที่เราต้องมีสิ่งที่สำคัญก็คือ เอ่อสารส้มนะคะ เราจะใช้สารส้มในการแช่ พรรณภาก็จะแช่ไปแบบนี้เลย ไว้สักสามนาทีนะคะ สามนาทีนะอ่ะแล้วก็เทออกนะคะ สามนาทีนะคะ ผ่านไปนะคะ เราก็จะเอาสารส้มออกนะ เทน้ำทิ้งไปเลยนะคะ อ่ะ ง่ายๆแบบนี้เลย ก็คือถ้าทำตามพรรณภานี่ก็คือทำได้เลยนะคะสำหรับมือใหม่เนาะ นี่ แล้วเราก็เอามาผึ่งไว้นะคะ พรรณภาใช้ผึ่งกับทิชชู่นะ อะไรก็ได้นะคะ ที่เป็นซับน้ำจะเป็นหนังสือพิมพ์หรืออะไรก็ได้นะคะ ที่เขาซับน้ำอ่ะอ่ะเนี่ยเอามาผึ่งไว้ให้ให้หมาดๆนะคะ ค่อยเอาลงกระปุกนะ ที่สำคัญเราต้องมีเอ่ออะไรนะ ขุยมะพร้าว พรรณภาใช้วัสดุขุยมะพร้าวนะคะ แช่น้ำทิ้งไว้นะคะหนึ่งคืนแล้วก็บีบออกนะคะ เพื่อที่จะเอาลงกระปุกนะ นะคะ ก็เป็นกระปุกอย่างนี้นะคะ พรรณภาใช้กระปุกอย่างนี้นะ เราก็บีบบีบเอาน้ำออกนะคะ ใส่กระปุก อันนี้เป็นวัสดุขุยมะพร้าวนะคะ บางท่านก็อาจจะใช้ อิฐมอญแดงนะคะ แล้วก็จะเป็น ดินดินอะไรอะ บางท่านก็ใช้ดิน ใบก้ามปูปลูกเลยนะคะ แล้วแต่เราจะหาวัสดุได้เนาะ ดินภูเขาไฟก็ได้นะคะ เนี่ยพรรณภาก็ทำอย่างนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปวางชิ้นกันค่ะ เนี่ย ทำแค่นี้เองนะคะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ ก็ ผึ่งไว้แห้งเสร็จนะคะ เราก็จะมาใส่กระปุกที่เราเตรียมไว้เนาะ ขุยมะพร้าวนะคะ ถ้าจำนวนเยอะเนาะ ก็จะโรยเลยนะคะ พรรณภาใช้วิธีการโรยเลย ให้หมาดๆแล้วเราก็โรยลงไปเลยนะคะ ชิ้นไหนที่ติดกันเราก็แยกออกค่ะ แล้วก็อีกประมาณหนึ่งเดือนนะคะ ก็จะงอก เราก็จะได้ปลูก มาดูกันว่าอีกหนึ่งเดือนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปลูก บางบางต้นก็บางเขาก็จะทยอยงอกนะคะ บางทีก็ไม่ถึงหนึ่งเดือน อ่าเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็ปิดกระปุกไว้นะนี่แค่นี้เองนะคะสำหรับการผ่าบอนสีนะคะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ลองทำตามดูนะคะสำหรับมือใหม่นะใครที่ยังผ่าไม่เป็นนะคะก็ลองทำตามวิธีที่พรรณภาแนะนำมานะคะเมื่อเราชำนาญแล้วนะคะเราก็จะมีมีช่องทางที่จะแบบพลิกแพลงนะคะไปอย่างอื่นเนาะก็สำหรับวันนี้นะคะถ้าคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ